อุ๊ยไม่ธรรมดา คิวเทเปซื้อทีวีให้เบสรักษวนีหลังรู้ตงตงเอาทีวีคืน ทำหลายคนฮือฮาหนักมากกับประเด็นของเบสรักษวนีคำสิงห์และตงตงกฤษกรกนกธร ที่มีช็อตหนึ่งในคลิปแจ็คแฟนฉันทัวร์บ้านเบสและถามถึงโทรทัศน์ที่หายไปในห้องนอนว่า ใครมันเอาไปซึ่งสาวเบสบอกว่าช่างมันเถอะซึ่งเป็นโทรทัศน์ที่เคยบอกว่าตงตงเป็นคนซื้อให้ ล่าสุดคิวเท ยูทูบเบอร์ชื่อดังได้เผยคลิปตามใจเบสคำสิงห์ที่โสดแล้ว1วันครับ ผ่านช่อง YouTube คิวแทโอปป้ามีบางช่วงบางตอนพูดคุยเรื่องข้างต้นโดยสาวเบสแซวบอกว่า ซื้อทีวีให้หน่อยดิหัวเราะเมื่อเข้าถึงห้างคิวเทบอกว่าไม่เบสจริงๆอะให้เลือกทีวี พูดจริงๆเห็นบ่นตั้งนานว่าทีวีหายเนี่ยจะได้ไม่บ่นไงขี้เกียจฟังแล้ว นอกจากนี้คิวเทบอกว่าวันนั้นเบสพูดก็เสียใจนิดนึงสงสารไม่ต้องโอนคืนต่อไปนี้ก็มีละ เบสบอกต่อว่ามันซื้อให้จริงๆทุกคนเบสจะโอนเงินคืนมันก็ไม่เอาต่อไปนี้ขอมีแฟนดีๆนะ ขอให้มึงมีชีวิตที่ดีมีคนรักมียอดวิวดีๆ